เกษียณอายุราชการปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมใจรักและศรัทธา ร่วมมุทิตาด้วยผูกพัน น้อมใจกายร้อยอุบะ บุพชาติ บูชาปราชญ์การศึกษาค่ายิ่งใหญ่ บูชาครูดีเลิศล้ำ ผ่องอำไพ ประนมไหว้ซาบซึ้งคุณบุญอนันต์ ขอร้อยเรียงเรียงอักษรกลอนเกษียณ ซึ่งหมุนเวียนเปลี่ยนมาอีกคราหน วาระปีสี่ชีวิตลิขิตคน คอยฝึกฝนบนวิถีชีวีครู หนึ่งคนแรกผอ.ณัฐลายทองสุข คอยเฝ้าปลุกดวงใจใฝ่เรียนรู้ ครูและศิษย์อนุบาลตรังพร้อมเชิดชู นับเป็นผู้พัฒนาการงานโรงเรียน ครูประภาสคนดีเป็นที่หนึ่ง น้ำใจซึ้งช่วยเหลือเพื่อนชอบอ่านเขียน เฝ้าสอนสั่งศิษย์รักด้วยภาคเพียร เปรียบแสงเทียนส่องไสวไปได้ดี อันครูพึ่งเกตมณีนี้ดวงแก้ว งามเพลิดเพล้วเก่งทุกเรื่องประเทืองสี พิธีกรมีฝีปากเรารู้ดี สอนปฐมวัยบอกชี้นำทางเดิน อีกคุณครูดาราหน้าผ่องใส งามไฉไลสอนภาษาไทยไม่ห่างเหิน อยู่ห้องสมุดสุดสวยไม่เคยเมิน เฝ้าคอยเชิญทุกท่านผ่านทางมา ณ บัดนี้ชาวดอกบัวหลั่งดวงจิต ให้คุณครูสี่ชีวิตศิษย์ถามหา ขอน้อมจิตน้อมดวงใจมุทิตา แด่คุณค่าครูคนดีศรีอนุบาลตรัง ประพันธ์โดยนางชุติมาภักดี ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนอนุบาลตรัง
หกสิบปีที่ผ่านพ้นอันพวงหนาม พยายามภาคเพียรเรียนรู้สู้ปัญหา สร้างความดีมีคุณธรรมงามวาจา กล่าวอำลากัญญามาศราชลางาม ครับสวัสดีเพื่อน ผู้เกษียณทั้งสามท่าน รองผอ.โรงเรียนอนุบาลตรัง น้องครูโรงเรียนอนุบาลตรังที่รักทุกคน สวัสดีครับ ครับ วันนี้ผอ.มีความรู้สึก ใจหงาย นะครับที่มีโอกาสได้จะมาร่วมพูดคุยกับพวกเรา เป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตราชการ นะครับตั้งแต่วันที่เจ็ดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผอ.ได้มาย้ายมาดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลตรัง หนึ่งปีกว่าๆที่อยู่ที่นี่ โรงเรียนอนุบาลตรังเปรียบเสมือน บ้านหลังที่สองของ ผมครับ ผมมีความสุขมาก ที่ได้มาโรงเรียน ที่ได้มาทำงานร่วมกับเพื่อนครูทุกคน นะครับที่สำคัญที่สุด ความมีน้ำใจ ของครูทุกคนประทับใจผอ.ตลอดเวลา สิ่งเหล่านี้ คงจะได้อยู่ มั่นฝันยืนกับความรู้สึกของผมตลอดไป ครบหกสิบปีผอ.มีอายุราชการสี่สิบสองปีหกเดือน ซึ่งจะมีอายุราชการมากที่สุดในจังหวัดตรังในขณะนี้ นะครับ ทุกปีที่ทำงานสี่สิบสองปีที่ทำงาน พยายามตั้งใจทำงานอย่างเต็มใจ เต็มกำลัง เต็มความสามารถ เต็มเวลาอยู่ตลอด ถ้ามีสิ่งใดที่ผอ.ทำให้คุณครูทุกคนไม่สบายใจผอ.ต้องขอโทษด้วยนะครับ สิ่งไหนที่เป็นความดีงาม ที่ผอ.ได้ทำให้กับโรงเรียนอนุบาลตรัง ขอมอบให้กับคณะครูโรงเรียนอนุบาลตรังทุกคน ขอมอบกับ นักเรียนอนุบาลตรังทุกคน ครับมีโอกาสเจอกันหลังจากที่ผอ.เกษียณแล้ว ขอให้พวกเราเป็นเหมือนพี่เหมือนน้อง เป็นเหมือนญาติสนิทกันตลอดเวลา รักทุกคนครับขอบพระคุณมากครับ
สวัสดีท่านผอ.ท่านรอง และคุณครู ทุกๆคน กับผมนายประภาสมณีใส ครูโรงเรียนอนุบาลตรัง วิทยาฐานะชำนาญการ มีความภาคภูมิใจ ที่ได้รับราชการครู ในวัย กลางคนนะครับ ก็คิดว่าการที่เรามาทำงานร่วมกับผู้อื่น ก็คิดว่าเป็นการเข้าสังคม ที่ รู้จักที่สูงที่ต่ำ และก็ได้รับทราบ พฤติกรรม ของคณะ คุณครู ของน้องๆของนักเรียน ผู้ร่วมงานทุกคน ผมคิดว่าในโอกาสนี้ที่เราได้รับ ราชการครั้งนี้ก็คือถือว่าเป็นประสบการณ์ในชีวิต เพื่อที่จะได้นำเอาไป ประกอบ กับชีวิตประจำวัน ได้อบรมสั่งสอนให้กับลูกๆหลานๆบุคคลที่เกิดมาภายหลังของเรา ก็โอกาสดีในโอกาสนี้ก็คือบอกว่า เราได้ทำหน้าที่รับราชการเพื่อทดแทน พระคุณของแผ่นดิน คุณ ของพ่อแม่ ที่ได้อบรมสั่งสอนให้เรามาตลอดตั้งแต่ เยาว์วัยตั้งแต่น้อย จนถึงวัยเกษียณ ครับ ตอนนี้ก็คือ คุณครูก็คิดว่าฝาก คติพจน์ไว้กับ คุณครูผู้น้อง ที่จะให้ไป ประกอบอาชีพ หรือตำแหน่งที่สูงขึ้นไปก็คือบอกว่า หน้าที่ผู้อำนวยการของโรงเรียน ในขั้นสูงขึ้นไป ก็ขอบอกว่า คติพจน์ก็คือให้บอกว่า กลัวคนดีมีสัจจะ ก็โอเคนะครับ และสุดท้ายก็ขอฝากไว้กับคุณครูทุกคน อย่าเห็น ส่วนตนเป็นใหญ่ก็ให้เห็นกับนักเรียนนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ
วาระเกษียณเวียนมาอีกคำรบ จึงต้องจบบทบาทและหน้าที่ สามสิบ เดือนกันยา ปี หกสี่ ครูพึ่งเกตมณีขออำลา สวัสดีค่ะ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตลอดจนลูกๆนักเรียนที่รักของคุณครูทุกคน สี่สิบ ปีนะคะที่คุณครูได้ปฏิบัติหน้าที่รับราชการรับใช้แผ่นดิน คุณครูมีเพลงเพลงหนึ่งที่คุณครูได้ประพันธ์เพลงเอาไว้เป็นบทเพลงลูกทุ่งตอนที่คุณครูเป็นศิลปิน ฟังนะคะ จะได้บ่งบอกถึงความรู้สึกความภาคภูมิใจของคุณครู จบการศึกษาวุฒิปริญญาตรี สอบบรรจุมาหลายปี มาทำหน้าที่ด้วยความภูมิใจ ตั้งใจไว้ว่า จะเป็นครูดีให้ได้ รับภาระอันยิ่งใหญ่ สร้างเด็กไทยชาติไทยของเรา นี่คือภาระอันยิ่งใหญ่ของคุณครู ที่คุณครูได้เดินตามแนวของ องค์พ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ ซึ่งเป็นครูของแผ่นดิน ซึ่งคุณครูได้นำหลักคิด หลักการดำเนินชีวิตทุกอย่าง มาเป็นหลักปฏิบัติหน้าที่ราชการ เพื่อทดแทนบุญคุณของแผ่นดินภายใต้คติประจำใจที่ว่าคิดดี พูดดี ทำดี ขอเป็นครูดีของแผ่นดิน โชคดีที่เกิดมาเป็นคน โชคดีที่ได้เกิดมาเป็นครูได้สอนคนให้เป็นคนดี นี่คือสิ่งที่ปรารถนาที่สุดในชีวิตของครู เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากลูกศิษย์ของคุณครูทุกคนนะคะว่า ให้คิดดีพูดดีทำดี และตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน ครูหมดภาระหน้าที่ของครูแล้ว จากนี้ไปคุณครูก็จะแบ่งให้กับทางโลกครูแบ่งแล้ว ต่อไปก็จะแบ่งให้กับทางธรรม ก็ฝากข้อคิดให้กับน้องๆทุกคนว่าอย่าคาดหวังกับสิ่งที่มีชีวิต อย่ายึดติดกับสิ่งที่ดับสลาย อย่ายอมแพ้หากแม้มีลมหายใจ อย่าประมาทมากไปกับใจคนนะคะ นี่คือข้อคิดในการครองตน ครองคน ครองงานครูเป็นผู้ที่มีแต่ให้ การให้นั้นย่อมเหนือกว่าผู้รับนะคะ ผู้ให้ย่อมเหนือกว่าผู้รับค่ะ ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
เป็นแสงเทียนส่องทางกลางป่าเขา ส่งให้เจ้าเดินไปตามใจฝัน เป็นเรือน้อยคอยนำข้ามฝั่งพลัน เป็นตะวันร้อนแรงบ้างบางเวลา เฝ้าอบรมบ่มถนอมพร้อมปั้นแต่ง ให้เจ้ามีเรี่ยวแรงวิชากล้า เป็นผลิตผลคนที่งามตามจรรยา เป็นต้นกล้าของชาติปราศมลทิน ครูไม่มีรางวัลการันตี ครูสอนเด่นสอนดีใดทั้งสิ้น แต่เป็นครูด้วยเลือดเนื้อดังใจจิน ตราบชีพสิ้นอยู่หนไหน ใจเป็นครู สวัสดีค่ะ ดิฉันนางดาราชูสัง คุณครูชำนาญการพิเศษกลุ่มสาระภาษาไทย โรงเรียนอนุบาลตรัง ตลอดระยะเวลา สามสิบห้า ปี ที่ปฏิบัติหน้าที่เป็นครู ก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการที่จะสั่งสอนอบรมให้ลูกศิษย์เป็นคนที่มีความรู้ เป็นคนดีของสังคมและประเทศชาติ ต้องการให้ลูกศิษย์ได้นำความรู้ที่ใช้นำไปใช้ในทางที่ถูกต้องประกอบอาชีพและนำพาตัวเอง เพื่อที่จะให้ตัวเองมีชีวิตก้าวหน้า ตลอดระยะเวลาของความเป็นครู ไม่เคยละทิ้งหน้าที่ ไม่เคยที่จะละเลย มีจิตใจที่จะบอกว่าอยากให้นักเรียน อยากให้เด็กได้รับความรู้ให้มากที่สุด ไม่เคยปิดบัง การที่เป็นครูเป็นด้วยหัวใจ คิดอยู่อย่างเดียวว่าทำอย่างไร ให้ลูกศิษย์ของเราเป็นคนดี เป็นคนเก่งได้ ไม่เคยที่จะลืมว่าเราเนี่ย คือผู้ที่ให้ความรู้กับเด็กๆ ระยะเวลาที่ผ่านมา มันได้บ่งบอกว่าหน้าที่ของเราคือหน้าที่ที่เราจะผลิตคนเพื่อสร้างชาติ ด้วยความรักและความจริงใจ ขอให้ทุกคนจงเป็นผู้ที่มีความรักความจริงใจและนำความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ด้วยความรักจากใจของคุณครูดาราชูสัง สวัสดีค่ะ
นายณัฐ ลายทองสุข ตำแหน่งผู้อำนวยการวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลตรัง ประวัติส่วนตัว เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ สถานที่เกิด อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง เป็นบุตรคุณพ่อประสงค์ คุณแม่ประคองลายทองสุข ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยทับหนึ่งสี่ห้า หมู่ที่สอง ตำบลโคกหล่อ อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง ประวัติครอบครัว สมรสกับนางณัฐการลายทองสุข มีบุตรสามคน หนึ่ง นางสาวณัฐกิจลายทองสุข สอง นายณัฐพัฒน์ลายทองสุข สาม นายณัฐพงษ์ลายทองสุข ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนวัดชลวาปีวิหาร อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง ประถมศึกษาปีที่เจ็ด โรงเรียนย่านตาขาว อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง ระดับมัธยมศึกษา มศสาม โรงเรียนวิเชียรมาตุ อำเภอเมือง จังหวัดตรัง ปริญญาตรี มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ วิทยาเขตสงขลา และมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปริญญาโท มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ วิทยาเขตประสานมิตร ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ตำแหน่งครูหนึ่ง ระดับหนึ่ง โรงเรียนวัดหนองเป็ด สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษโรงเรียนอนุบาลตรัง รวมอายุราชการทั้งสิ้น สี่สิบสอง ปี เจ็ด เดือน ผลงานที่ภาคภูมิใจ ทำงานอย่างเต็มที่ เต็มใจ เต็มความสามารถ และเต็มเวลา ข้อคิดหรือคติประจำใจ คิดบวกเพื่อความสุขของทุกคน นายประภาสมณีใส ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการโรงเรียนอนุบาลตรัง ประวัติส่วนตัว เกิดเมื่อวันที่ ห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ สถานที่เกิด อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี เป็นบุตรคุณพ่อพันธ์ คุณแม่ละไม มณีใส ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ แปดสิบสี่ทับแปด ตำบลทับเที่ยง อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง ประวัติครอบครัว สมรสกับนางภาวนามณีใส มีบุตรสองคน หนึ่ง นางสาวสุจินทรามณีใส สอง นายอัศดายุทธมณีใส ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนวัดป่าศรี อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี ประถมศึกษาปีที่เจ็ด โรงเรียนเมืองยะลา ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนเมืองยะลา ปริญญาตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านสุไหงบาลา อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการโรงเรียนอนุบาลตรัง รวมอายุราชการทั้งสิ้น สิบเจ็ด ปี ผลงานที่ภาคภูมิใจ รางวัลสถานศึกษาต้นแบบการสร้างเสริมพฤติกรรมการออกกำลังกายและกีฬาเพื่อสุขภาพ ครูผู้สอนนักเรียนรางวัลเกียรติบัตรระดับเหรียญทอง กิจกรรมการผูกเงื่อนลูกเสือสำรอง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบเก้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ สอง ครูผู้สอนนักเรียนรางวัลเกียรติบัตรระดับเหรียญทอง กิจกรรมการใช้เข็มทิศระดับชั้น ประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบเก้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลหนึ่งแสนครูดี ข้อคิดหรือคติประจำใจ กลัวคนดีมีสัจจะ นางเกตมณี ณ พัทลุง ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลตรัง ประวัติส่วนตัว เกิดเมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ สถานที่เกิด บ้านเลขที่ สี่ หมู่ที่ สอง ตำบลหาดสำราญ อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง เป็นบุตรของนายชมณพัทลุง และนางเปื้อนณพัทลุง ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ สิบสองทับสิบ หมู่ที่สอง ตำบลหาดสำราญ อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง ประวัติครอบครัว มีบุตรหนึ่งคน ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษาปีที่เจ็ด โรงเรียนบ้านหาดเลา ระดับมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนปะเหลียนพดุงศิษย์ ระดับมัธยมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนวิเชียรมาตุ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ โรงเรียนตรังบริหารธุรกิจ ระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกการศึกษาปฐมวัย วิทยาลัยครูภูเก็ต ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต วิชาเอกการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยปทุมธานี ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่หนึ่ง เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ตำแหน่งครูหนึ่ง โรงเรียนบ้านด่าน อำเภอร่อนพิบูลย์ จังหวัดนครศรีธรรมราช ปัจจุบัน ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลตรัง รวมอายุราชการทั้งสิ้น สี่สิบ ปี ผลงานแห่งความภาคภูมิใจ รางวัลครูต้นแบบสาขาปฐมวัย โครงการครูต้นแบบประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาแห่งชาติ รางวัลเหรียญทองระดับชาติ การประกวดรางวัลทรงคุณค่า สพท โอเบกอวอร์ด ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนยอดเยี่ยม ระดับก่อนประถมศึกษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โล่รางวัลครูดีในดวงใจครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โล่เกียรติคุณรางวัลลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่ ในโอกาสวันแม่แห่งชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบเก้า สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับภาค การคัดเลือกผลงานวิจัย องค์ความรู้ นวัตกรรมหรือแนวปฏิบัติที่ดีเกี่ยวกับการจัดการศึกษาปฐมวัย Best Practice ที่มีการขยายผลต่อยอดผลงานระดับภาคประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากสำนักงานศึกษาธิการภาค หก ข้อคิดหรือคติประจำใจ อย่าคาดหวังกับสิ่งที่มีชีวิต อย่ายึดติดกับสิ่งที่ดับสลาย อย่ายอมแพ้หากมีลมหายใจ อย่าประมาทมากไปกับใจคน นางดาราชูสัง ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลตรัง ประวัติส่วนตัว เกิดเมื่อวันที่ สี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ สถานที่เกิด อำเภอเชียรใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นบุตรของคุณพ่อนาย คุณแม่เนยชัยเดชะ ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ สามสิบแปดทับห้าเก้า ถนนวังตอ ตำบลทับเที่ยง อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง ประวัติครอบครัว สมรสกับร้อยตรีสุภชัยชูสัง ถึงแก่กรรม ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนวัดเขาแก้ววิเชียร อำเภอเชียรใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช ระดับประถมศึกษาปีที่เจ็ด โรงเรียนวัดเขาแก้ววิเชียร อำเภอเชียรใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช ระดับมัธยมศึกษา มศสาม โรงเรียนกัลยาณีศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช ระดับมัธยมศึกษา มศห้า โรงเรียนกัลยาณีศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช ระดับอุดมศึกษา ประกาศนียบัตร วิชาการศึกษาชั้นสูง วิทยาลัยครูนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช ระดับอุดมศึกษาครุศาสตร์บัณฑิต วิทยาลัยครูนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองจิกตีนเนิน อำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย ปัจจุบัน ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลตรัง รวมอายุราชการทั้งสิ้น สามสิบห้า ปี ผลงานที่ภาคภูมิใจ ครูผู้สอนนักเรียนรางวัลเหรียญทองกิจกรรมยุวบรรณารักษ์ ส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษาตรังเขตหนึ่ง รางวัลหนึ่งแสนครูดี รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ครูผู้สอนภาษาไทยดีเด่น ระดับกลุ่มทับเที่ยงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อคิดหรือคติประจำใจ ทำงานด้วยใจรัก รักในงานที่ทำ ช่างดูสูงค่า กลั่นออกมาจากดวงใจ ครูเอ๋ยครูทั่วเมืองไทยดังเทียนชัยส่องนำชีวา สว่างสวัยชี้แนวทางให้เกิดปัญญา เป็นความหวังเด็กไทยทั่วลา ควรค่าแก่การเชิดชู เกียรติครูสูงยิ่ง ไม่อาจเปรียบกับสิ่งใด ศักดิ์ศรีครูนั้นยิ่งใหญ่ ระเบิดไกลไปทั่วแดนฟ้า แม้งานจะหนัก ในยุคปฏิรูปการศึกษา จงร่วมมือฟันฝ่า เพื่อการศึกษาชาติไทย รักและศรัทธาต่ออาชีพครู เด็กน้อยคอยความหวังอยู่ขอให้ครูช่วยเติมเสริมส่ง จากความไม่รู้จนได้อยู่อย่างทรนงศิษย์มีครูผู้นำสูงส่ง ให้ครูจงยิ่งในศักดิ์ศรี ช่างดูสูงค่า นี่แหละนะคำว่าครูขอเชิดชู ทุกผู้ พระคุณครูสูงค่ามากล้น ขอฝากชาติไว้ ในอุ้งมือครูทุกทุกคนสร้างเด็กไทยให้ดีเลิศล้นสมดังคำคนยกย่องบูชา